สวัสดีครับชาวเสียงสะท้อนน้ำทุกท่าน วันนี้ผมมีของบางอย่างที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แต่เชื่อเถอะว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต และลมหายใจของพวกเรา ชาววัยทำงานยุค90s คุณเห็นมันไหมครับลำโพงคอมพิวเตอร์ตัวเก่าๆที่ดูไร้ค่า แต่สำหรับผมมันคือลำโพงตัวเก่ง ลำโพงตัวสุดท้ายที่จะพาเราย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความฝัน ความหวัง และหยาดเหงื่อของคนวัยทำงานยุคนั้น วันนี้เราจะมาตามหาเสียงที่หายไปจากลำโพงตัวนี้ด้วยกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ตอนที่ผมได้งานใหม่ที่แรกในชีวิต เงินเดือนน้อยนิด แต่ความฝันยิ่งใหญ่เหลือเกิน เงินเดือนงวดแรก ผมตัดสินใจซื้อลำโพงคอมพิวเตอร์ คู่ใจมันไม่ใช่ลำโพงยี่ห้อดังราคาแพงอะไรเลย เป็นลำโพงบ้านๆทั่วไป แต่สำหรับผมมันคือประตูสู่โลกใบใหม่ โลกที่ผมจะใช้มันสร้างสรรค์งาน โลกที่ผมจะใช้มันฟังเพลงเพื่อผ่อนคลาย และโลกที่ผมจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปกับมัน ทุกครั้งที่ผมเปิดคอมพิวเตอร์ และได้ยินเสียง ติ๋ง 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 จากลำโพงตัวนี้ มันคือสัญญาณว่าผมพร้อมแล้วที่จะเริ่มวันใหม่ในการทำงาน และผมเชื่อว่าลำโพงตัวนี้จะอยู่กับผมไปจนวันตาย มันคือยุคที่เรายังต้องใช้โปรแกรม Office รุ่นแรก ๆ ยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็น dial up เสียงแครกๆ ของโมเด็มยังคงก้องอยู่ในหู ผมทำงานหนักทุกวันตั้งแต่เช้ายันดึก หลายครั้งที่ต้องทำโอที แต่ลำโพงตัวนี้ก็ไม่เคยห่างจากผมไปไหน มันเปิดเพลงร็อกให้ผมฮึกเหิม เปิดเพลงป๊อปให้ผมผ่อนคลาย เสียงจากมันคือเพื่อนสนิทที่อยู่กับผมในทุกๆ ชั่วโมงการทำงาน ในวันที่ต้องเร่งงานจนมือเป็นระวิง เสียงเพลงจากลำโพงตัวนี้คือแรงขับเคลื่อนให้ผมก้าวผ่านความกดดันไปได้ มันคือเพื่อนร่วมงานคนแรกที่เข้าใจผมที่สุด และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในห้องสี่เหลี่ยมนี้ มีหลายครั้งที่ผมต้องนอนค้างที่ออฟฟิศ นอนหลับคาโต๊ะทำงาน แต่ลำโพงตัวนี้มันยังคงอยู่ตรงนั้น ข้างๆหัวผม เหมือนเพื่อนที่คอยเฝ้าดูแล บางทีก็ส่งเสียงแจ้งเตือนงานที่ยังไม่เสร็จให้ผมตื่นขึ้นมาทำต่อ ผมเคยคิดว่ามันเป็นแค่ลำโพง แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความมุ่งมั่น และความอดทนของคนยุคนั้น คนที่ยอมทุ่มเททุกสิ่งเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ลำโพงตัวนี้ยังเป็นศูนย์รวมความสุข ศูนย์รวมของเพื่อนฝูง หลังเลิกงาน พวกเรามักจะมานั่ง รวมตัวกันที่บ้านของผม เปิดลำโพง เปิดเพลง แล้วก็เต้นรำกันจนเหงื่อท่วมตัว บางครั้งก็เปิดเกมแข่งกัน เสียงจากลำโพงคือเสียงหัวเราะ เสียงแห่งความสนุกสนาน เสียงแห่งมิตรภาพ มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน หรืออองเงิน หรือเรื่องความเครียด มีแค่เสียงเพลงกับพวกเราที่อยู่ด้วยกัน มันคือช่วงเวลาที่หัวใจของเราทุกคนเต้นไปพร้อมๆกัน เวลาผ่านไป เทคโนโลยีก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว จากคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เทอะทะ กลายเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบา จากหน้าจอ CRT กลายเป็นจอ LCD จากลำโพงตัวเดิม กลายเป็นลำโพงดีไซน์สวยที่เสียงดีกว่า ผมไม่ได้ใช้ลำโพงตัวเก่าอีกต่อไป มันถูกวางไว้มุมห้อง ปกคลุมด้วยฝุ่น บางครั้งผมก็มองมัน แล้วก็รู้สึกผิด เหมือนเราทิ้งเพื่อนเก่าที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ความรู้สึกนั้นมันเหมือน เรากำลังทิ้งช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตไว้เบื้องหลัง จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ผมเหนื่อยล้าจากงาน จากความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน ผมเดินไปที่มุมห้อง หยิบลำโพงตัวเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นมาเช็ด ผมทำความสะอาดมันอย่างเบามือ เหมือนกำลังทำความสะอาดความทรงจำที่เลือนลาง ผมลองเสียบปลั๊กมันอีกครั้ง หัวใจเต้นแรง ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังใช้ได้อยู่ไหม แต่ผมก็หวังว่ามันจะยังส่งเสียงให้ผมไป ได้ยินอีกครั้ง ทันทีที่เสียงเพลงบรรเลงออกมาจากลำโพงตัวเก่า ผมรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าวิ่งไปทั่วร่าง เสียงเพลงที่ผมเคยเปิดตอนทำงานในวันแรกๆ เสียงที่เคยอยู่เป็นเพื่อนผมตอนที่ผมหลับคาโต๊ะ มันยังคงอยู่ และมันยังคงเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดในโลกสำหรับผม น้ำตาผมไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ไม่ใช่ความเสียใจ แต่มันคือความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณลำโพงตัวนี้ที่อยู่กับผมในทุกช่วงเวลา ทั้งสุขและทุกข์ ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ตั้งแต่วันนั้นลำโพงตัวนี้ก็กลับมาอยู่บนโต๊ะทำงานของผมอีกครั้ง มันไม่ได้ให้เสียงที่คมชัดที่สุดเหมือนลำโพงรุ่นใหม่ แต่มันให้เสียงสะท้อนน้ำ สะท้อนเรื่องราว สะท้อนความทรงจำ สะท้อนความเป็นตัวเราในอดีต มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วแค่ไหน ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกลเพียงใด ความทรงจำ ความพยายาม และมิตรภาพ คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และเป็นสิ่งที่เราควรจะเก็บรักษาไว้ตลอดไป และนี่คือเรื่องราวของลำโพงตัวเก่ง ลำโพงตัวสุดท้าย ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับเพื่อนๆชาวเสียงสะท้อนน้ำที่เคยมีประสบการณ์แบบเดียวกับผม คุณยังจำเพื่อนของคุณในวัยทำงานยุค 90 ได้ไหมครับ ลำโพง คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่เมาส์ตัวเก่าๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ให้ช่องเสียงสะท้อนน้ำ เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆ ที่จะสะท้อนความทรงจำของคุณออกมาอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวถัดไปครับ สวัสดีครับ